ครูแซม
แซม
นี่ทีมงาน
ทีมงานใหญ่
โจโจ้ทีมงานโจโจ้ด้วย
ค่ะน้ำเงินก็มีคุณพ่อนะคะถอดมงคลให้ทีมงานเสียงเงาวิชิตพุ่งทอง ฝั่งน้ำขุ่นนะคะอีกไม่นานเราคงจะเจอกันนะคะโซนน้ำขุ่น
ครับ มาดูคู่นี้ครับแดงนี่12น้ำเงินนี่13ครับห่างกัน1 ปีครับ
อาจารย์สุรศักดิ์ศรีกลามทำหน้าที่บนเวที
โอ้คู่นี้นี่น้ำหนักนี่เมื่อเช้านี่44นะ รูปร่างนี่ทางฝั่งแดงนี่ นิดๆจะเสียเปรียบหน่อยๆครับน้ำเงินนี่ได้ลอยครับผมยาวซ้อมค่ายใหญ่ครับ สิงห์สำโรงนี่เมื่อก่อนก็ค่ายศิษย์นายกอนงครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น ตุลา19นะครับแต่ว่าค่ายมวยยังอยู่ที่เดิมนะครับ เปลี่ยนเอาเลิกเอาชัยครับ ดูครับสิงห์สำโรงครับ เมื่อก่อนนี้ก็มี ท่านผู้กองโล่เงินนี่ให้การสนับสนุนครับ ทีมงานเสียเสียงโอ้นี่ครับ <laughs> ซ้ายมาแล้วครับ สิงห์สำโรง กำลังโตเป็นหนุ่มนะครับ คู่แฝดพยัคฆ์สำโรงครับ ชุดนั้นนี่เขาจะมีสิงห์สำโรงพยัคฆ์สำโรงมีสายตรวจ มวยชุดทำชื่อของผู้กองโล่เงินนะครับ ยกแรกครับ คู่นี้ 6,000 ครับ คู่ที่3ของการถ่ายทอดครับ มาดูครับ นี่รอแข้งซ้ายมาก่อนเลยครับไอ้เจ้าสิงห์สำโรงนี่ยกแรกนะครับมุมแดงน้ำเงินนี่ภูผาครับ นี่ซ้อมอยู่ที่อำเภอน้ำขุ่นครับ โดยมี เสี่ยวิชิตบุ้งทองครับเจ้าของโรงน้ำแข็ง น้ำดื่ม ตาห้าดาวนะครับ หมดยกที่1ครับ
มาดูมาชมบนเวที ยก2 6,000สิงห์สำโรงแดงภูผาน้ำเงิน น้องป๋อมกับอัญมณีมาดูตัวกันหน่อย น้องป๋อมอัญมณีมาดูตัวกันหน่อย
มาดูยก2ครับ มาดูครับภูผาถือว่าเป็นนักชกเจ้าถิ่นนะครับนี่ อยู่น้ำขุ่นนะครับมามีเสียงเงาวิชิตปุงทองส่วนแดงนี่โอ้ทีมงานใหญ่ครับนี่ครูแซมครับ ครูแซมนครเมืองเดชครับ
ท่านดร.ทีธีรศักดิ์ ทีมงานของ ท่านนายกอนงการุรัตน์ แต่ก่อนนี้ เจอท่านตลอดแล้วก็คุณหมออุ้ม
โอ้
คุณหมออุ้ม
เอาครับบนเวทีคู่นี้ครับ 6,000 มานี่ถือว่ามาเป็นประเภท กล้าแลกกล้าชนทั้งคู่เลยครับ มาภาษามวยก็บอกว่า สายบู้สายบู้นะครับ นี่ยกสองครับ วันนี้ทางพี่ณรงค์ศักดิ์นิติศักดิ์นะครับ ดูครับมาซ้ายของสิงห์สำโรงครับ โอ้สายตาครับมีซ้ายแล้วก็ถีบครับ เอาภูผาขยับมาดูขวาได้มาหนึ่งแข้ง ยกสองนะครับ ภูผา ยังครับมานี่ยกสอง 6,000 คู่นี้ช่าง44นะครับ ดูครับเด็กกำลังโตครับ ถือว่าเด็กกำลังโตครับแดงนี่12น้ำเงินนี่13นะครับอายุบนยกที่2ครับ
ยังสมศักดิ์บุญประชมท่านผอ.สาศรีลากุลขอบคุณทีมงานใหญ่
ครับ
คุณภาพของทางฝั่งน้ำยืนด้วยค่ะ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของเราด้วยนะคะ
มาดูยกที่ 3
ขุมกำลังใหญ่เลยทีเดียว
มาดูยกที่3นะครับแดงสิงห์สำโรงครับส่วนน้ำเงินนี่ภูผาครับ
ยกสามยกสาม
คู่นี้ 6,000 ครับ ยก3นี่เริ่มจะขยับครับ ไม่ว่าจะเป็นสิงห์สำโรงหรือว่าภูผาครับอ้าวเสียงเชียร์เสียงเชียร์ครับ โอ้ผลงานของสารวัตรเดชครับ กิตติพงศ์คำแพน อ้าวนี่สารวัตรเดชม่วงเปโดนคูณครับ มีรายการ จัดต่อเนื่องเลยครับ นี่
โอ้โห
คู่นี้ครับ
สนุกสนุกศึกนี้สนุก
ยกที่3นะครับ แดงสิงห์สำโรงครับ น้ำเงินนี่ภูผาอ้าวหลุดนี่โดนครับ หลุดหลวมไม่ได้ครับ ประเภทสายตาสายตาครับ ยก3นี่ เล่นฝีมือเลยครับทั้งคู่ครับ ดูครับใครออกหลุดใครออกหลวมนี่ถือว่าโดนครับโดนลงโทษครับ ยก3นี่มาชิงจังหวะครับ
โอ้6,000 6,000สิงห์สำโรงแดงภูผาน้ำเงิน โอ้วันนี้มวยมันมวยสนุกอย่างนี้ต้องขอบคุณเลยบริษัทเอี่ยมอุบลจำกัด แล้วก็ขอบคุณบริษัทแป้งมันเอี่ยมอีสานจำกัดด้วย
โอ้นี่ครับรับซื้อมันสำปะหลังครับ ซ้ายครับโอ้ซ้ายครับ โอ้ยสิงห์สำโรงครับ เอาภูผา ล็อกแม่แต่ว่าทางสิงห์สำโรงครับ โอ้ข้อแขนเอาหมดยกที่3ครับ
หมดยกหมดยก3ยกผ่านไป
5ดาวที่อำเภอน้ำขุ่นครับทางด้านของภูผาครับนี่ยก4ครับ ยก4ครับโอ้ย เอา มาดูครับมูยเอาอีกแล้วครับซ้ายครับ เอา ไม่ว่าไม่รู้แหละครับ ที่แน่ๆคือแม่เชื่อว่าคู่นี้น่าจะประทับใจแฟนมวยเลยครับ แดงนี่สิงห์สำโรงครับส่วนน้ำเงินนี่ภูผาครับ ศึกวันกำนันเฉลิม พี่ใหญ่เสนาเถาวัลย์พันไม้ครับขอบคุณค่ายมวยสิทธิ์หยกขาวด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ใหญ่เสนา ขอบคุณเถาวัลย์พันไม้ครับ
ค่ะ
รวมสนับสนุนครับ นี่ยก4ครับ โอ้ยดูครับ ภูผาครับ แต่โอ้ยเอาครับ โอ้ จิ๊กเอาดูครับโอ้ยุ่งกันใหญ่เลยครับแบบนี้ครับ ภูผาครับงานถือว่าเป็นงาน หนักงานหินเลยเลยครับทีมงานครับจบยกนี้นี่ต้องปรับแผนแก้เกมเลยครับ นี่ยกที่4นะครับ โอ้ยดูครับซ้ายครับ โอ้เอาเลยครับซ้ายอีกแล้วครับ มาวันนี้มี ไอ้เจ้าคมเพชรนี่มาลุ้นครับ คมเพชรสทสุวรรณครับลูกชายของพี่ป้อมนะครับ สิทธิพงษ์วงศรีพรหมนะครับมีนะครับ ถือว่าเป็นอันซีนไทยแลนด์นะครับ ยกสุดท้ายครับคุณจอยครับ
จ้ายกสุดท้ายสิงห์สำโรงตุลา19นี่แดงภูผาน้ำดื่ม5ดาวน้ำเงิน
โอ้เอา อาจารย์สุรศักดิ์ศรีคามบอกว่าเอาละ ขอโทษขอโทษ จบในยกสุดท้ายนะครับนี่อาจารย์สุรศักดิ์